สมมติว่าปกติพี่เนยผสมดิน
สวัสดีค่ะ หนูพี่กำปั่น
How do you feel about planting cactuses for Mother's Day?
สวัสดีค่ะ หนูพี่กำปั่น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนอิมพีเรียลพิจิตรสองภาษาค่ะ วันนี้หนูอยากจะสอบถามความรู้สึกว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับต้นกระบองเพชรที่นี่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้สนุกมากนะคะ เด็กๆก็น่ารักให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ไม่ใช่บ่อยครั้งนะที่เราจะได้แบบให้ความรู้เกี่ยวกับกระบองเพชรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะก็ โอกาสหน้าค่ะ เชิญมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆวิทยากรที่น่ารักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Hello everyone, today we are planting cactuses because of Mother's Day, and now we're going to go ask our friends and classmates to see how they're doing.
How do you feel about planting cactuses for Mother's Day?
Feeling good. It's so interesting because you can do on your own and know like lot of type of cactus.
So today we are planting cactuses to celebrate Mother's Day. How do you feel about planting cactuses?
It's fun because we do it with our friends, and in the afternoon we will do it with our mother also.
How do you feel about planting cactuses today?
I feel amazing because it has a lot of cactus and some of cactus I didn't know that, and I just know today.
So how do you feel about planting cactuses today?
Oh, I feel very nice, and also it's very interesting to plant some other new plants in here.
Hey guys, so how do you feel about planting these cactuses today?
Today I feel like I'm so funny because I do with my friends. I feel amazing because I have to know lot of plants and new cactus.
ค่ะสำหรับกิจกรรมของทางโรงเรียนที่จัดขึ้นนะคะ ก็ทำให้เด็กๆ ได้มีส่วนร่วมมีผู้ปกครองมีส่วนร่วมกับเด็กๆนะคะก็ ทำให้รู้จักเด็กๆ ได้รู้จักประเพณีในการตักบาตรแล้วก็ดีใจที่ผู้ปกครองกับเด็กได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นนะคะ
ค่ะแม่ปอนะคะ คุณแม่ของน้องพิชาป.1 ค่ะ ต้องขอบคุณทางโรงเรียนที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้เด็กๆนะคะ เช่นกิจกรรมปลูกแคคตัสทำให้เด็กๆ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำของขวัญให้คุณแม่ในวันสำคัญ และกิจกรรมในวันการทำบุญในวันนี้ทำให้เด็กๆ ได้รู้จักประเพณีการตักบาตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณแม่รู้สึกประทับใจนะคะ ที่เห็นเด็กๆ และผู้ปกครองได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมร่วมกันในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สถานการณ์ได้เริ่มคลี่คลายลงนะคะ เด็กๆก็มีความสุขที่คุณพ่อคุณแม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ